สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาว mini world ทุกคนมาเกาะกระแสไปกับรายการเกาะกระแสมินิ สวัสดีชาว mini world ทุกคน วันนี้พี่มิสลาจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมแสงจันทร์ในล็อบบี้โซเชียลเมื่อเราเข้ามาสู่หน้าเกมแล้วให้กดเข้ามาที่ล็อบบี้โซเชียลนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าเรามีโคมสามารถปล่อยโคมได้นะครับ ใส่คำอธิษฐานได้ จากนั้นกดส่งนะครับ ก็จะได้เป็นข้อความแบบนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนเปลี่ยน skin นะครับ สามารถมาเลือกเปลี่ยน skin ได้เลย นี่นะครับ เอาขนมไหว้พระจันทร์มาให้นางฟ้าจันทรากินแล้วเราได้โคมไฟมานะสามารถเอาโคมไฟมาอธิษฐานตรงนี้ได้นะครับ และตอนนี้เราไม่เหลือขนมไหว้พระจันทร์แล้วนะครับ วิธีหาขนมไหว้พระจันทร์ให้เรามาเล่นกิจกรรมสะสมขนมไหว้พระจันทร์นะครับโดยการกดปุ่มกิจกรรมแสงจันทร์ด้านบนนี้นะครับ กดเข้าไปก็จะมี3 map ให้เลือกเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมซ่อนหาให้ดูก่อนนะครับ ไปเลย ในเกมซ่อนหานี้นะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นนักล่าหรือว่าเป็นโจรนะครับมิสลาขอเป็นโจรแล้วกันจะได้ไปแอบ ถ้าเป็นนักล่าจะได้เป็นคนหานะครับ เราสามารถใช้คาถาเพื่อแปลงร่างได้นะครับ นี่เลยเราเป็นโคมไฟ เป็นเก้าอี้ แล้วก็ต้องไปยืนอยู่ที่เนียนๆนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนมุมมองได้ หรือว่าจะจัดตำแหน่งก็ได้นะครับ มาแล้วหลบให้ดีๆนะ อุ้ยแปลงเป็นอุนจิ <laughs> โดนตี เพียงแค่เราเล่นให้ชนะนะครับเราก็จะได้รับขนมไหว้พระจันทร์ไปนั่นเองนะครับ เกมที่ 2 คือเกมแข่งกันล่าบอสเราสามารถสะสมเลเวล แล้วก็อัปเกรดอาวุธได้นะครับ ก็จะมีหลายรอบนะครับให้เล่นก่อนจะไปถึงบอสนะครับ ตอนนี้บอสจะมาแล้วนะครับ บอสมาแล้ว เย้ เราได้ขนมไหว้พระจันทร์มา 8 อันเลย และเกมสุดท้ายนะครับ เกมที่ 3 คือเกมศึกชิงขนมไหว้พระจันทร์นะครับ โดยเกมนี้นะครับจะเป็นการฟาร์มวัตถุดิบ แล้วก็สะสมวัตถุดิบไปทำขนมไหว้พระจันทร์นะครับนี่นะครับ วัตถุดิบก็จะมีจากการขุดจากบล็อกนี้นะครับ หรือว่าเราจะกำจัด monster ก็ได้นะครับ และเมื่อเราพอแล้วนะครับ ให้เรากดที่กลับฐานทัพ กลับมาก็จะเจอกับโรงงานของเรานะครับ เราเอาวัตถุดิบสีเหลืองนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้แล้วก็รอนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องทำงานก็จะได้ขนมไหว้พระจันทร์ออกมานะครับ ในระหว่างรอนะครับ เราสามารถมาอัปเกรดอาวุธได้ เฮ้ย ยังไม่ได้อัปเกรดเลย ได้ขนมมาแล้ว เก็บ ปึ๊บนี่ได้1ชิ้นนะ และตอนนี้เราก็ได้ขนมไหว้พระจันทร์มา 10 อันนะครับ นี่ไงโคมไฟของเรายังอยู่เลย นางฟ้ามานี่หน่อย ได้พลุ แลกได้โคม เฮ้ย ได้ไข่ เย้ ได้ปล่อยโคม 5 อันพลุอันนี้น่าจะจุดได้นะ เดี๋ยวลองจุดให้เพื่อนดู เพื่อนดูนะ ไป จุดพลุในสายตาคนอื่นคือความอบอุ่น ราวกับพระอาทิตย์ยามเย็น โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับในการเล่นกิจกรรมล็อบบี้โซเชียลนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้ามาเล่นกับเพื่อนๆ เปิดไมค์เล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ และครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร มิสลาจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ เกาะกระแสมินิไปกับมิสลา สวัสดีครับ